สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมดอกไม้หลากสี ที่เมืองซิกนากี ประเทศจอร์เจียครับ เมืองนี้ได้ชื่อว่าเป็นเมืองแห่งความรักครับ เพราะว่าเป็นสถานที่ที่หนุ่มสาวหรือว่าคู่รักนะครับจะมาถ่ายรูปพรีเวดดิ้งหรือว่าแต่งงาน หรือว่ามามั่นหมายกันที่เมืองแห่งนี้ครับที่นี่คือโบสถ์บอดเบ้นะครับ เป็นที่ฝังพระศพของเซนต์นีโน่นะครับ ที่เห็นนี้เป็นแปลงดอกไม้ที่มีสีสันสวยงามมากครับ เสียงนกเสียงบินของแมลงผึ้งเนี่ยก็ดังระงมนะ ก็สมกับเป็นวิหารที่ฝังพระศพของเซนต์นีโน่จริงๆนะครับ ก็เต็มไปด้วยดอกไม้ที่มีสีสันสวยงามนะครับงดงามทั้งผู้คนและดอกไม้นะ แต่ละคนก็แต่งตัวกันอย่างสวยงามนะ ก็เข้ากับบรรยากาศที่มองเห็นเทือกเขาคอเคซัสไกลๆโน้นนะที่เป็นสีขาวๆนะ ผู้คนก็มาถ่ายรูปกันนะ บางคนก็ใส่สูทใส่ชุดอย่างดีนะ ก็เป็นภาพบรรยากาศที่สวยงามนะ ดูสีของดอกไม้นะมันผสมผสานกันไปนะ มีหลากหลายสีและหลายขนาดมากนะ อันนี้ผมถ่ายให้ดูใกล้ๆนะ ก็จะมีฝูงแมลงนะ บางชนิดก็ไม่รู้จักนะ ไม่เหมือนบ้านเรานะ อย่างตัวที่บินอยู่นี่ก็บินได้อย่างเอื้อยอิงนะ ไม่กลัวกล้องเลยนะ ก็บินอย่างช้าๆนะแล้วก็มีผึ้งเหมือนกันนะ แมลงบางชนิดไม่เหมือนทางบ้านเรานะ ดูอย่างตัวนี้นะ บินคล้ายๆนกฮัมมิ่งเบิร์ดนะ Close up ให้ดู ดอกไม้ใกล้ๆนะ ก็เหมือนสังคมของมนุษย์เรานะก็ผสมผสานกันไปนะ ดอกเล็กดอกน้อยนะ คนเรามีหลายสถานะก็ผสมผสานกันไปนะถ้ามีแต่ดอกใหญ่ก็คงไม่สวยนะ ถ้ามีแต่ดอกเล็กก็ ไม่สวยอีกนะก็สรุปแล้วก็ต้องสีสันและขนาดต้องผสมผสานกันไปนะ ดูอย่างผึ้งตัวนี้นะ ดูไม่ออกว่าเป็นผึ้งหรือ เป็นแมลงชนิดอื่นนะแต่ผมดูเหมือนผึ้งนะ ก็เห็น ยอดเขาเป็นแนวอยู่ไกลๆนะคอเคซัสนะครับก็อากาศที่นี่เย็นสบายมากนะลมแรงนะ ก็ผู้คนก็มาเฉลิมฉลองกันที่เมืองแห่งนี้นะซิกนากีนะ ก็พยายามที่จะหลบผู้คนนะแล้วก็ตัดเอาเสียงผู้คนออกนะให้เหลือแต่เสียง ผึ้งกับเสียงนกนะ ก็ฟังกันไปได้บรรยากาศนะ คลิปนี้ตั้งใจให้ดู การผสมผสานของสี ดอกไม้นะ แล้วก็ รูปร่างลักษณะขนาดเล็กกลางน้อยใหญ่นะผสมผสานกันไปนะ ก็อยากให้ท่านผู้ชมมาอยู่ตรงนี้จริงๆนะอากาศเย็นสบายมากอ่ะ ก็ มีภูเขาน้ำแข็งอยู่ข้างบนลิบๆนะไม่เย็นก็ จะอยู่ไหนได้นะ อากาศเย็นสบายครับ เห็นเทือกเขาที่ยาวจนสุดลูกหูลูกตาอยู่ข้างหน้าไหม นั่นคือเทือกเขาคอเคซัสครับคือ เทือกเขาที่ผมใฝ่ฝันอยากจะเห็นมานานนะ ก็เป็นภาพบรรยากาศที่ดีนะก็นำมา ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะอย่างน้อยก็จะได้สบายใจนะที่ได้เห็นภาพแบบนี้นะ รอบๆของวิหารบอดเบ้แห่งนี้ก็จะเป็น ประมาณนี้นะคลิปหน้าจะนำมาเสนอในเรื่องวิหารแห่งนี้นะ คลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะ ลากันไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ